สวัสดีค่ะ ครูวราภรณ์ประทุมโฉมนะคะ คลิปนี้ขอนำเสนอการสร้างแบบกระโปรงแปดชิ้นหางปลาค่ะ โดยเริ่มจากการสร้างแบบกระโปรงเบื้องต้นแผ่นหน้าและแผ่นหลังนะคะกำหนดความยาวค่ะจากเอวถึงเหนือเข่านะคะ จากนั้นค่ะกำหนดเส้นสะโพกก็คือรอบสะโพกล่างหารสองนะคะ ขีดเส้นแนวตั้งค่ะ จากเอวถึงชายกระโปรงตามภาพเลยนะคะ จากเดิมของเอวกระโปรงเรามีอยู่สองเกล็ดเราก็จะรวมให้เป็นเกล็ดเดียวค่ะนะคะ เก็บ เส้นเหนือเข่าอะค่ะ เราจะเก็บข้างละหนึ่งเซนติเมตรนะคะ ขีดเส้นตรงจากปลายเกล็ดไปยังเส้นเหนือเข่าทั้งแผ่นหน้าและแผ่นหลังค่ะ ส่วนด้านตะเข็บข้างนะคะ เราก็จะเก็บเข่าข้างละหนึ่งเซนติเมตรเช่นเดียวกันค่ะนะคะ จากเส้นกลางนะคะ เราก็จะวัดออกข้างละ สี่ถึงหก เซนติเมตรเพื่อเพิ่มความบานนะคะ ทั้งแผ่นหน้าและแผ่นหลังค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะเพิ่มความบานด้านตะเข็บข้างค่ะ โดยวัดออก สี่ถึงหก เซนติเมตรเช่นเดียวกันนะคะ ทำเช่นนี้ทั้งแผ่นหน้าและแผ่นหลังค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะเพิ่มความบานนะคะ ตรงเส้นกลางตัวของแผ่นหน้าและแผ่นหลัง โดยวัดความบานออกข้างละ สี่ถึงหก เซนติเมตรเช่นเดียวกันค่ะ เมื่อได้ความบานครบทั้งสองด้านแล้วนะคะ เราก็จะเก็บชายกระโปรงค่ะ โดยวัดจากตะเข็บข้างขึ้นไปหนึ่งเซนติเมตรนะคะ โค้งชายกระโปรงใหม่ให้สวยงามค่ะ จากนั้นนะคะ แพทเทิร์นของแผ่นหลังเราก็จะแยกออกเป็นหลังชิ้นที่หนึ่ง หลังชิ้นที่สอง แผ่นหน้าเราก็จะแยกออกเป็นหน้าชิ้นที่หนึ่ง หน้าชิ้นที่สอง เรามีทั้งหมดสี่ชิ้น แต่เวลาเราวางผ้าเราจะวางทั้งหมด สองชิ้นนะคะ เราก็จะได้กระโปรงแปดชิ้นหางปลาหนึ่งตัวค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ตัดเย็บง่ายๆสไตล์ครูรือค่ะ สวัสดีค่ะ